กมนี้นะใครกำลังลังเลว่าควรจะเล่นดีไหมพี่บอกงี้ว่าถ้าเราชอบสาย anime ตัมเปะแล้วชอบเกมเสี่ยวที่มี gameplay ให้เราเล่นเยอะๆจัดไปเลยอย่าไปซีเรียสเพราะเกมเนี้ยมึงได้เล่นจนขี้หูขี้ตาแตกอย่างแน่นอนขออนุญาต review แบบใหม่นะคือแบบคิดอะไรได้ก็พูดไม่แบ่งละข้อดีข้อเสียส่วน tag นะครับผมจะขึ้นให้เลยตรงนี้นะตามภาพนี้เลยนะเนื้อเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรล่ะเกี่ยวกับนางเอกกับพระเอกครับที่กำลังถังแตกทั้งคู่เลยทั้งคู่มีหนี้แบบก้อนโตเลยแล้วบังเอิญมาเจอกันก็เลยได้ทำการตกลงกันว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำ AV กันนะมาเป็น partner ทำธุรกิจด้วยกันครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องหาเงินมาใช้หนี้ในทุกๆสัปดาห์ให้ได้อันนี้คือเป้าหมายของเกมเนื้อเรื่องหลักก็จะประมาณนี้เลยส่วนใหญ่เขาจะไปเน้นอีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเหล่าบรรดาสาวๆมากกว่าเนื้อเรื่องถามจริงมันเป็นจุดแข็งไหมพี่ว่ามันไม่ใช่จุดแข็งสักเท่าไหร่เฉยๆบางจังหวะรู้สึกแบบอยากจะข้ามด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นเพราะว่า deadline มันจี้ตูดอยู่ก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเร่งรีบไปหมดไม่มีเวลามานั่งอ่านพวกมึงคุยกันนี่จะเป็น feel ตอนที่ผมเล่นนะครับและอย่างหนึ่งต้องเตือนก่อนนะครับว่าใครที่ไม่ชอบ NTR มึงทำใจไว้เลยนะมึงโดนนะเกมนี้นะครับมันเป็น NTR แบบทั้งสองคมอ่ะคือมึงไปเอ็นเขาแต่พักหลังๆมึงก็โดนเอ็นอยู่ดีไม่ว่าจะทางตรงก็ดีหรือจะเป็นทางอ้อมก็ดีอีกอย่างนึงต้องพูดถึงก็คือภาพสวยมากใครที่ชอบสาย anime และเป็น 3D เนี่ยจะต้องถูกใจกับสิ่งนี้เพราะว่าลายเส้นเขาค่อนข้างดีฉากยังว่าก็ถึงอกถึงใจเหลือเกินนะครับมันมีหลายท่าหลายทางอ่ะแล้วก็มีหลายสถานที่มีหลาย kink หลาย fetish ที่สำคัญเสียงพากย์อ่ะในฉากอย่างว่าก็ถึงใจมากเลยครับแต่มีให้ตินิดนึงคือ dialogue อ่ะเวลามันคุยกันในฉากอย่างว่าแม่งน่ารำคาญสัสเลยคือแบบแทนที่มันจะคุยให้จบอ่ะจู่ๆมันโดนตัดฉึบตัดฉับจากการกระทำของเราอย่างเช่นเราเปลี่ยนท่า dialogue ก็หายไปเลยเราเปลี่ยนความไวอ่ะมันก็ดับไปเลยเหมือนกันคือ dialogue ไม่เคยได้เล่นให้จบอ่ะเอาจริงๆอ่ะมาปุ๊บโดนตัดมาปุ๊บโดนตัดตลอดผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญอีกข้อเสียหนึ่งที่ผมต้องเตือนอย่างจริงใจและตรงไปตรงมานะครับก็คือความซ้ำซากของ gameplay ครับแน่นอนครับว่าในช่วงแรกเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมันรู้สึกว่าแปลกใหม่ดีแต่ทันทีที่คุณจับทางเกมได้เนี่ยคุณจะต้องรู้สึกเหมือนกับผมว่าเกมแม่งจุกจิกชิบหายอย่างฉากเสียวเงี้ยแทนที่เราจะได้ enjoy กับมันเราก็ต้องมานั่งระแวงเกี่ยวกับ timer เนาะว่าเราอัดถึง20วินาทีหรือยังแบตมือถือจะหมดก่อนไหมแทนที่เราจะได้นั่ง enjoy กับฉากเสียวนะครับมันเลยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นภาระหน้าที่มากกว่าความสนุกสนานแม้ว่าเกมจะมีมินิเกมให้เล่นมากมายนอกจากการตัดคลิปหรือถ่ายคลิปกันนะแต่ว่ามินิเกมเหล่านั้นนะครับก็มีความจำเป็นกับเราน้อยมากๆครับมันมีแค่ช่วงต้นเกมช่วงที่เราหาเงินยากๆอ่ะแต่พอทันทีที่คุณเริ่มมีตังค์เก็บไว้ในบัญชีแล้วเนี่ยเหตุผลที่จะไปเล่นมันอ่ะก็เริ่มจะไม่มีครับความหลากหลายในด้านมินิเกมเลยไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องมาโฟกัสเกี่ยวกับคลิปของเราเพื่อหาเงินจ่ายในรายสัปดาห์ให้ได้นะครับฉะนั้นแล้วสรุปง่ายๆครับ gameplay สนุกนะแต่เหนื่อยข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับถามว่ารู้สึกยังไงอ่ะเล่นจบแล้วรู้สึกยังไงก็ต้องตอบตรงๆว่ารู้สึกโล่งใจ คือต้องบอกก่อนว่าที่รีวิวมาทั้งหมดผมรีวิวในมุมมองคนที่เล่นแบบลองผิดลองถูกเอง และไม่ได้ใส่สูตรโกงนะครับ ฉะนั้นแล้วนะผมอยากให้ทุกคนติดตามคลิปหน้ากันด้วย เพราะคลิปหน้าค่อนข้างที่จะเหมาะกับทุกคนที่ไม่มีเวลาว่างนะครับ เพราะผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นแบบละเอียดเลยทำยังไงถึงจะได้เงินเยอะๆทำยังไงถึงจะไต่แรงได้ดีทำยังไงคลิปของเราจะออกมามีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด และท้ายคลิปผมจะสอนวิธีการโกงเกมด้วยนะครับ จะได้ประหยัดเวลาทุกคนให้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ เอาล่ะเรามาให้คะแนนกันเลยดีกว่าเต็ม 10 ผมให้ 6 คะแนนครับ ใน 6 คะแนนเนี้ยผมมองว่ามันไม่ได้กากเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าความเสียวและคุณภาพของเกมโดยรวมแบกไว้ใน 6 คะแนนนี้ ส่วน 4 คะแนนที่หายไปก็ตามที่ผมรีวิวนั่นแหละครับ แล้วทุกคนล่ะให้กี่คะแนนมาคอมเมนต์ด้านใต้ได้นะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณให้คะแนนเท่าไหร่กับเกมนี้ คุณชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน เอาล่ะวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ